สวัสดีครับวันนี้พบกับ ชา บ้านดอนครับตัว PC 30นะครับผม PC 30รถยอดนิยมนะครับ3ตันนะครับสวยๆอย่างนี้เลยครับพี่น้อง ราคาพิเศษอยู่ที่ 360,000 เท่านั้นเองนะครับผมตัวนี้สวยๆเลยครับพี่น้อง นะครับ แท็กยังสวยอยู่นะครับ ตัวเดินยังสวยอยู่นะครับพี่น้อง ว้าว PC 30 ของเรานะครับ แมคโครนะครับแบ็คโฮโคมัสุ นะครับอย่างนี้เลยนะครับไปดูซิชั่วโมงการทำงานเป็นยังไง นะครับผม ชั่วโมงการทำงานเป็นไงเราดูที นะครับ ว้าว โอ้ สวยครับพี่น้องสวย นะครับ 360,000 บาทนะครับ ตัวเดิน ของเรา นะครับ ติดต่อเข้ามากับ ชา บ้านดอนนะครับ PC 30 360,000 บาท โคมัสุ PC นะครับ ใช้งานได้ดีครับ 360,000 เท่านั้นเองครับพี่น้อง 360,000 เท่านั้นเอง ขอบคุณมากครับ